ตำนานจระเข้ชาละวัน จังหวัดพิจิตร กล่าวกันว่าที่ลุ่มน้ำยมในเมืองพิจิตร สมัยโบราณ เคยเป็นถิ่นอาศัยของจระเข้ยักษ์ มีนามว่าเจ้าพ่อชาละวัน มันมีขนาดมหึมา เกล็ดหนาเหมือนเหล็ก แข็งเหมือนเพชร ในดวงตาเปล่งประกายลุกวาว และดุดัน น่าเกรงขาม และมีกำลังมหาศาล จนผู้คนหวาดกลัว ไม่กล้าแม้แต่จะลงน้ำ เรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เจ้าพ่อชาละวัน ไม่ใช่จระเข้ธรรมดา แต่มันมีวิญญาณอันแรงกล้า มีอำนาจอันลี้ลับที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพกาล บางคืน ผู้คนแถบลุ่มน้ำยม ยังคงได้ยินเสียงก้องคำรามคล้ายสัตว์ร้าย สะท้อนก้องไปทั่วท้องน้ำอันมืดมิด และทุกครั้งที่ผู้ใดล่วงเกิน ไม่ให้ความเคารพแก่ผืนน้ำ มักจะมีคนสูญหายไปอย่างลึกลับ จนชาวบ้านเชื่อว่าคือฝีมือของเจ้าพ่อชาละวัน ต่อมามีพรานผู้กล้าหาญนามว่า ขุนไกร ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจของจระเข้ยักษ์ การต่อสู้ระหว่างคนกับสัตว์ร้ายดำเนินไปอย่างดุเดือด เล่ากันว่ากินเวลาหลายชั่วยาม เสียงน้ำแตกกระจาย ดังกึกก้องไปทั่วลำน้ำ จนในที่สุด ขุนไกรก็ใช้หอกแทงเข้าที่กลางหัว ปราบเจ้าพ่อชาละวันลงได้สำเร็จ แม้ร่างกายจะดับสูญ แต่ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่า วิญญาณเจ้าพ่อชาละวันยังคงสถิตอยู่ในลำน้ำยม และคอยปกปักรักษาเมืองพิจิตรตราบจนถึงทุกวันนี้ และทุกปีจึงมีการบวงสรวง เพื่อรำลึกถึงเจ้าพ่อชาละวัน และขุนไกรผู้ปราบ เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ และศรัทธาที่ผูกพันกับผู้คนพิจิตรอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวของเจ้าพ่อชาละวัน จึงเป็นมากกว่าตำนานและสัตว์ร้าย แต่เป็นความเชื่อที่สะท้อนพลังศรัทธา และเตือนใจผู้คนให้เคารพธรรมชาติ เคารพน้ำ เคารพผืนดิน ซึ่งเลี้ยงดูชีวิตผู้คนในลุ่มน้ำยมมาเนิ่นนาน ตราบจนทุกวันนี้ เมืองพิจิตรไม่ใช่มีแค่ตำนานเรื่องเล่า แต่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงาม และเป็นธรรมชาติที่ชวนให้หลงใหล เช่นบึงสีไฟ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา นก รวมถึงเป็นจุดชมวิว นั่งดูพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม และอีกหลายสถานที่ที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดก็ว่าได้ เมืองพิจิตรโบราณ ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำยม และใกล้กับแม่น้ำน่าน จึงมีความเกี่ยวพันกับทั้งสองสาย แต่ตำนานชาละวันที่เล่าขานแพร่หลายที่สุด จะผูกกับแม่น้ำยมเป็นหลัก ชาวบ้านพิจิตรเชื่อว่าเจ้าพ่อชาละวันอาศัยอยู่แม่น้ำยม ทุกปีจะมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อชาละวันที่พิจิตร ณ ลุ่มน้ำยมจนถึงปัจจุบัน ส่วนที่เชื่อมโยงไปถึง